มีเสื้อสไตล์คน วัยกลางนี่บ่เนาะ เสื้อติดดุม ผู้ชายด้วย อ่าขอบใจขอบใจ ต่อไปต่อ สาวแผดมาฮอดพี่สาวแผด
โดย
เจอกันแล้ว อืม
ออกช่องไงแล้วสัมภาษณ์
แม่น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  เขาติดตามบ่สิเอาให้เลย
ไอ้ไอ้ให้แล้วแน่นี่แล้วสิติดตามเจ้านี่
อ่ะอ่า บ่
ซื้ออย่างเจ้าก็อันนี้เลยตี้
ซื้อหยังซื้อหยัง
สีแดง
ซื้อแดง
โสดบ่มีแฟนแล้วบ่
โสดบ่
โสดโสด
โสดเนาะโอ้
โสดกับโสดคือกันเด้อน้องกับโสดคือกันซองไอ้มันซองอย่าง
เออเออ มันแค่ ตุ้ยกลางหน้า
ฮะ
ตุ้ยกลางนาภาษาไทย
ตุ้ยกลางนา
ภาษาไทย
ภาษาไทยบ่
อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สบายดี <coughs> สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่สามสิบเนาะ ซึ่งมาอยู่ปากเซก็ได้เกือบทิศได้นี่เด้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบเด้หามื้อแล้ว อีกสองมื้อก็ได้ทิศหนึ่งเนาะ ซึ่งมื้อนี้เป็นบรรยากาศยามแลงลง บ่ตื่นก็ลงมาซื้อเครื่อง หาซื้อเสื้อให้อ้ายเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากนุ่งเสื้อที่ปิดดุมนะเพราะว่ามื้ออื่นสิปาด ออกมาแล้วก็นุ่งเสื้อ เสื้อยาบ่มีดุมมันใส่ยากเนาะก็เลยว่ามาหาซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อที่มันมีดุมใส่นะพี่น้อง <coughs> ในตอนนี้มาตุ้ยกำลังย่างมาแต่ตลาด ใกล้ๆโรงหมอนี่แหละคือเก่าแหล้วเนาะ แล้วก็สิซื้อน้ำแหน่ ซื้อหมากไม้แหน่แนวละอย่างเนาะละอย่างละน้อยละน้อยเนาะ แล้วก็ มื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นหมอเขานัด มื้ออื่นตอน เช้าเนาะหมอเขานัดปาดพี่น้อง สิเป็นเวลาเก้าโมงบ่เข้าห้องปาดก็มารอเบิ่งต่อไป ตามหมอเพิ่นจะแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาตุ้ยก็ย่างมา ตลาดนี่แหละข้างหมอนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปซอกซื้อเสื้อให้เพิ่น ซื้อเสื้อซื้อหมากไม้แนวละอย่างละน้อยแล้วก็ซื้อน้ำขึ้นไปไว้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนของกินเป็นเฮาเฮ็ดเองกินอยู่ห้องเนาะพี่น้อง หุงข้าวเองแล้วก็มีของกินเอื้อยแม่นเอื้อยเพิ่นสิมาเอามาให้เนาะ เฮ็ดมาแต่เรือนเอื้อย <sighs> ยามแลง บรรยากาศยามแลงของวันที่สามสิบเนาะท้ายเดือนหกมื้ออื่นเริ่มปาดต้นเดือนหนึ่ง เดือนเจ็ด สบายดี <laughs> เป็นตลาดยามแลงเนาะของ เป็นสิบบ่หรือว่าอิหยังวะช้อปปิ้งมอลล์บ่ ก็บ่เข้าใจปานใดเนาะเราก็บ่ได้อยู่ปากเซเรามาเรื่อยๆโดนมาเทื่อแล้วพี่น้องเนาะ อืมรออีกคนเดียวอีกคือเก่า ย่างเบิ่งเสื้อข้างในก็ได้ ข้างนอกนี่มันราคา ออกค่อนข้างสูงเนาะ ย่างเข้าในซะ ก็ ไปก็สิฟ้าวๆแหน่เพราะว่า อ้ายเราอยู่ผู้เดียวเนาะจั่งใดหมอมาหา หายากคนไข้บ่เห็น เดี๋ยวเราก็สิย่างด่วนๆเลยพี่น้อง <coughs> เสือเสือเสือ เสือเสือเสือ รอหาเสือนะพี่น้อง เสือแพรบางๆ กระดุมติดนะ นี่เสือสไตล์คน วัยกลางเนี่ยมั้งเนาะ เสือติดดุม ผู้ชายด้วย อ่าขอบใจขอบใจ ต่อไปต่อ โอ้เกิบเปล่า เต็มพี่น้องเลยเกิบ นะบัดนี้จะซื้อเกิบใส่ใหม่ก่อนเกิบเก่าเก่าเลยนะ
แม่มึงลวงตามันนั่นแหละมึงตาเพิ่นโอ้ยทำมารู้แล้วแหละเพิ่นก็ห่วงที่ แม่เพิ่นนะ
เสือ สาวแผนหมอผีสาวแผน
โดย
เจอกันแล้ว
ออกซ่องกันแล้วสัมภาษณ์จะได้
แม่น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  เขาติดตามบ่สิเอาให้เลย
ไอ้ไอ้ให้แล้วแน่นี่แล้วสิติดตามเจ้านี่
อ่ะอ่า บ่
ซื้ออย่างเจ้าก็อันนี้ได้ตี้
ซื้อยังซื้อยัง
สีแดง
สีแดง
โสดบ่มีแฟนแล้วบ่โสดโสด
โสดบ่ โสดเนาะโอ้
โสดกับโสดคือกันเด้อน้องกับโสดคือกัน
เออเออ
ซ่องไอ้ไม่ซ่องอย่าง
มันแค่ ตุ้ยกลางหน้า
ฮะ
ตุ้ยกลางหน้าภาษาไทย
ตุ้ยกลางนา
ภาษาไทย
ภาษาไทยบ่
เออ
เพจอันนั้นบ่
แม่นเฮ็ด YouTube
โอ
ที่ว่าเฮ็ด้กับสุดกับอาก้อยหยังนั่นแหละ
โอ้โดยโดยโดยบางทีไปติดตาม
เออ โดยขอบใจเด้อ
ก้อยกลางนาหัว
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
เออตุ้ยกลางนา ได้เหตุใหม่เนาะ
เออ เออขอบใจขอบใจ
โดยโดยโดย
เลาะตลาดแรกพี่น้องห้าสี่เสืออ้ายเพิ่น ไปต่อ อ๋อหน่อยๆ ใส่เด้เสือเนาะเสือติดดุมเนาะ เสือผู้ชาย ติดดุม
ที่ไหนยังได้ถามเบิ่งไหนเด้อ
เสือดุมผู้ชายอยู่ติดดุม
เสือที่บุ่มหรือที่ผา
เสือแบบอ่า แค่บางๆให้คนไข้นุ่ง
ไปยังอ่ะเสือ
โอ้เด้เจอเพิ่นแล้ว
ได้ยังไง
มีแต่เสื้ออ้ายๆเพิ่นเสื้อปิดดุมนะ
อ่าจะเป็นดุม
แม่น
สุภาพบ่
บ่บ่บ่เอาแบบธรรมดาก็ได้ นี่บ่
เป็นแบบมีสีบ่หรือว่าเป็นเป็นจัง
บ่เป็นติดดุมรวงเลยเออแค่นั้น อืม
มักเป็นสีด่วนบ่หรือว่าเป็นลายตะกะโหลก
อันนี้ราคาจะได้นี่
ตัวนี้สามแสนปลายน้องรุ่นหายด้วย
บ่
อ่ะเองบ่ใส่
บ่อ้ายคนไข้
คนตัวหน่อยตัวใหญ่เนี่ย
คนน้อย
คนหน่อยตัวนี้ใส่ได้บ่ขนาดเอาน้องสิรุ่นหายอันนี้ไอเด็กที่ไม่พีเอ็นรู้สึกพีเอ็นมาตั้งหกใหม่ อย่านี่เบอร์หน่อยตัวนี้น้องสิรุ่นหาย
โอ้ คนนุ่ง
ตัวนี้บ่ ตัวนี้ขั้นเอาน้องได้สามแสนไหนพิเศษนะ
เออเบิ่งก่อน เดี๋ยว
ไออยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวนุ่งแบบธรรมดานะเบิ่ง
เอาเป็นเสื้อกะแบบไอใส่ได้บ่มีราคาแสน
บ่เพิ่นจะได้เสื้อกระดุม
เอาที่สี่ที่อายน้องได้สองแปดให้ก็ได้เอาน้องสิปีนหาเมื่อไหร่
อืม
ได้
<laughs> ได้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ด้วย
ญาติเพิ่นสิบ่เอานะ ขอโทษหลายๆได้แล้วมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาอุดหนุนเองเด้อ
ส่งบ่เอาบ่
มื้อหน้าสิมาเองมาเอาเอง เจอ ราคาแรงเกิน อายเรายันอายเราตื่นเนาะ ว่าเราบ่เคยนุ่งเครื่องแพงอะนะเอาเครื่องธรรมดามันได้แล้วไป พอ บึ้ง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  อ่ะ ไปเอาเครื่องรุ่นเฟสธรรมดาซะเนาะ ตัวสามสี่แสนเอาเสือเราสองตัวมันก็สิแห้งหัวนะเพราะว่ารายจ่ายบ่ตุ้ยก็หลายแล้วพี่น้องเนาะ รายจ่ายมานี่ก็เกือบ สองสาม ล้านเลยพี่น้อง ที่ว่ามาปินปัวอาย บ่รวมของเอื่อยเลยของเอื่อยแล้วก็ยังหลายเปิดหลาย บ่มีวะ เอ๊ะธรรมดา น่าจะเป็นเครื่องหางนะแค่นี้ หาเสือ มาซื้อของใหม่เนาะ ซื้อของใหม่เด้อ
เอาไปโลดหัว
เครื่องโล เอาละมุดเครื่องโลแล้วก็แอปเปิลเครื่องโล
เออ
อ่ะ จัดให้เอาไง บ่ อย่างนี้แม่งดู อันนี้เราเครื่องโลครับที่กินเจอหน่อย
ดูไหลมานอนหมอ
น้องหมออ้ายอ้ายมาหมอ
นั้นเขาโทรมาใส่เขาอยากซื้อกุ้งเราก็ได้คุยกับเขาเขาถามเรื่องรายละเอียดอาจจะว่าคุยกันแบบ
เออ
โทรศัพท์เขาเสียบ
แต่ว่า แต่ว่าโทรศัพท์อันนี้บริเวณ
นี่เนาะเราจะมาเอา เอาแบบนี้มันนุ่งง่ายแพร่บางๆมันเย็นคือสิถูกสเปคมันอยู่ดอก <laughs> เอาคนกลางเอาไปซื้อคนไข่มื้ออื่นมันสิปาด
เอาแบบนี้บ่ใส่ผ้าเย็นสบายเนาะ
อืมลายดอกบ่
ลายดอก
เอามันลิ้นปีใหม่โพดบ่หรือเอาตัวลายๆได้บ่
โอ้
เอาแบบตากะโลหน่อยๆอย่างนั้นนะ แค่ธรรมดาธรรมดานะ ตัวนี้ราคาจะได้นี่
แบบแบบนี้เท่าไหร่อะติ
โอ้บ้านนั้นเด้
ถ้า สำคัญแน่เนอนพวกอยู่เทิงเนาะ
<laughs> โอ้ยคือสิเอาธรรมดาเอาพวกนี้แหละซั่น
ตัวนี้ถูกกว่า
เออเอาพวกนี้แหละง่ายแน่ถุงธรรมดา
สี่สิบบ่นี่
เออเอาเอาซองโต้ เอาสีต่างกันแน่ <laughs> สีเดียวมันสิว่าอีก เบิ่ง เหลืองโพดบ่
ตัวนี้จอไว้ไสนี่
<laughs> อายเพิ่นนุ่งนี่ปีใหม่เลยซะ
ที่สองหรือที่สามนี่แหละ
เอาราคาเบาๆเนาะเพราะว่าเราใส่งบหลายมาปิ่นปัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้าใจอยู่เนาะเราอยากซื้อเครื่องดีๆงามๆราคาดีๆให้เพิ่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้เราต้องอดออมไปก่อนเพราะว่าเราใส่รายจ่ายค่าอยู่ค่ายาค่าเดินทางนั่นนี่หลายอย่าง เลยถนอมมูลค่าเนาะเพราะว่าเราเป็น บ่มีไผจะเป็นสปอนเซอร์ให้หรือว่าผู้ช่วยหลายเนาะเราก็ช่วยตัวเองนะพี่น้องเอ้ยไป ได้เอาไปซีนี่แหละนุ่งสบายเลย ตอนนี้เราก็ได้น้ำไปอีกแพ็คหนึ่ง <laughs> แม่ค้าประจำ ต้องตลอดนี่นะ ห่านมันอยู่หน้าต่อหน้าเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หน้าโรงหมอเลย ไปลงมาอุดหนุนมันตลอด ไปเดินทางขึ้นไปหาอ้ายก่อนอย่าปัญหา Let's go เดินทางขึ้น ไปหาอ้ายก่อน การยามแลงประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วตอนนี้ ไป ได้ครบทุกอย่างแล้ว ขึ้นต่อ คลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้ฝากคน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย ลืมบอกทุกคนไปเนาะ ดีใจ ดีใจดีใจมื้ออื่นอ้ายเพิ่นสิปาดเนาะ ดีใจแฮงโอ้ สิได้วิดความเจ็บปวดทุกอย่างแล้วก็ สิได้หายดีแล้วพักฟื้นแล้วกลับเมือบ้านเนาะพี่น้องนะ ย่างขึ้นได้ เศร้านะ บ๊ายบายแท้เลยบัดนี้ หันใจหอบปืดๆปืดๆอยู่ <laughs> มื้ออื่นปาดแล้วเย่เย่เย่